สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดบ่ได้
ตอก
เราไม่ได้เราไม่ได้เมาเหล้าได้
เรา
เราก็ปกติเราเนี่ยแหละ
เรา
เราไปซื้อยาสีฟัน ขี่จักรยานไปซื้อยาสีฟัน
เรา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 
อู้ลืมเอาตะเกียบ ซื้อต้มเส้น กินแบบต้องมีตะเกียบกระดาษ มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาอีกแล้วเขา นะขันเอาจังน้อย อ่ะไม่เป็ดนี่สงสัยต้องหาเอาเล็กแบบนี้เลยเรามาเฮ็ดเอาไว้ ใช้งานต่อไปเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปหา เล็กต้องอ้อยมาเฮ็ดไม่เป็ด มันยามไปเฮ็ดเฮือนแต่ละหลังก็จะบ่ต้องแล่นหา หาตัดยูค่าตัดไม้ไผ่อยู่เว้ย เสา
นี่ละ
นี่เป็นตอกง่ายอยู่เนาะ เขาเฮ็ดถนนเขาเอาแนวนี้ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวจบงานนี้จะหาไม้เป๊กแบบมาตรฐานเลย อ่ะ ไม้เป๊กเขาท่าเว้ย คือคือคือ
เฮ็ด เฮ็ด อีหลาน้อยมันเอากล้วยมาให้
ไป
อีหลานั่นน่ะ
โอ้ บอกไหม
ตกปลาแล้วมันเอากล้วยมาไว้ก็ปอกไปแล้วเลยเรียบไปเลย
เอา โอเค ปรับขึ้นยังน้อยเนาะ ระหว่างรอปูนแห้งท่าน มันมันแห้งเลยบ่แถวนี้ ทันแห้งเนาะ บายพละจะได้คัด
มันประกาศมันปูนให้นะ หึ นี่ดัง มันเนี่ยพอปันแล้วบ่
ยั่งเลย ไปบายเบิ่งแล้วมึงอยู่ ยังนิ่มอยู่เลย เอาเกียร์ โอ้ลายจะได้หนอใส่เนาะ มันอยู่ในดินนี่ตัวนี้
บ่
พ่อบ่ เอา พอเนาะ อืม นี่ร้อยเมตรเท่านั้นบัดนี้
มาเด้อกินข้าวนะ
ตัด ตัด ตัด
อะไรอ่ะ กินแล้ว เดี๋ยวใส่ครับ
ตัดติดเลยนะ
กินบ่ กินบ่
ฮะ
กินบ่
ครับ
พูด กิน อยู่บนรถ เดี๋ยวให้ ว่าหาหยัง กินอยู่บนรถ
นายโมจินอนเหรอ
ไม่จ่าย
กินข้าวค่ะ ไปไหนอ่ะซื้อก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่มีเน็ตดู
ฮะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวเติมให้
เดี๋ยวเข้าพักเที่ยงก่อน
ไม่มีเน็ตดูเฮ็ดหยังบ่ได้
กินข้าวไป
มีเบิ่งหยังก็เบิ่งบ่ได้ ก็เลยละละเละๆซอกหน้าซอกหลังก็จะเลยเฮ็ดนาอยู่บ่ โอ้การไม่มีเน็ตนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไปทำงานก่อนนะคะ
ไม่มีเน็ตก็ดีอย่างนะนี่
เดี๋ยวพ่อพาไปเติมนะ
มันสนใจผู้อื่นอยู่
ดูไหม
ถ้ามีเน็ตก็บ่ได้สนใจใครเลย
นี่ละ นี่ละน้อยกล้วยมาให้นี่
ไปเอากล้วยมาให้
นี่ ของมีหลาน้อยนะ
โอ้ รู้จักแล้วกันอยากให้โมจิ ออก จากบ้านนี่ต้อง เน็ตหมดเนาะ
เดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้ว รอก่อน
เน็ตโมจิหมดแล้วท่านก็เลย บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยโผล่ออกมาตลอด มาซ่อมเบิง เอาอันนี้ก็จะผสมปูนสักประมาณสัก เกือบครึ่งกระสอบนะท่าน ประมาณนี้แหละ เออ แล้วก็จะเทไว้ก่อนก่อนกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย เนาะฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับผม
จบคลิปก่อนนะกล้วย